สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประภัสสรธนาศรีค่ะ
ครับผมชิติพลขุนใหญ่ครับ
ค่ะ พวกเรากำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาทำการสาธิตวิธีการปรับแต่งหรือการ alignment เครื่องรับวิทยุระบบ AM ชนิดหลอดสุญญากาศ ซึ่งในปัจจุบันนี้เครื่องรับวิทยุ AM ชนิดหลอดสุญญากาศเนี้ยจะไม่มีจำหน่ายแล้ว พวกเราจึงได้ทำการสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนรุ่นหลังๆ ได้ทำการศึกษาเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราทำการประกอบเครื่องรับวิทยุระบบ AM เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจึงจำเป็นที่จะต้องทำการปรับแต่ง เพื่อให้เครื่องรับวิทยุระบบ AM ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ย่านความถี่ต่ำสุดถึงสูงสุดของหน้าปัดวิทยุนั่นเองค่ะ
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูกันก่อนนะคะว่าเครื่องมือที่ใช้ในการปรับแต่งเครื่องรับวิทยุระบบ AM ชนิดหลอดสุญญากาศมีอะไรกันบ้าง แล้วก็มาดูกันเลย หนึ่งนะคะ สเปกตรัม สองนะคะ ออสซิโลสโคป สาม Signal Generator นะคะ และสุดท้ายนะคะ เครื่องรับวิทยุระบบ AM ชนิดหลอดสุญญากาศของเรานั่นเองค่ะ
ครับจากที่เราได้รู้จักเครื่องมือนะครับที่จะใช้ในการปรับจูนเครื่องรับวิทยุระบบ AM นะครับชนิดหลอดสุญญากาศกันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการปรับแต่งนะครับ ก็หนึ่งนะครับทำการเปิดเครื่อง Signal Generator นะครับผม จากนั้นนะครับปรับความถี่นะครับให้มีความถี่เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ดูเข็มที่หน้าปัดเครื่อง Signal Generator ได้ดังนี้นะครับ จากนั้นนะครับทำการป้อนสัญญาณให้กับเครื่องรับวิทยุระบบ AM นะครับชนิดหลอดสุญญากาศนะครับ ทางสายอากาศนะครับ นี่คือสายอากาศของเครื่องรับวิทยุระบบ AM นะครับ จากนั้นนะครับทำการนำสายสัญญาณของออสซิโลสโคปนะครับมาจับที่ตำแหน่ง output นะครับของเครื่องรับวิทยุระบบ AM นะครับก็คือตำแหน่งของลำโพงนั่นเองครับ จากนั้นนะครับทำการเปิดเครื่อง อ่าเราก็จะเห็นนะครับ ว่ามีเสียง เราก็จะเห็น สัญญาณนะครับแล้วก็จะมีเสียงความถี่ หนึ่ง เค ออกมาด้วย จากนั้นก็ทำการปรับ คอย ไอ เอฟ นะครับที่ตำแหน่งกระป๋อง ไอ เอฟ ที่หนึ่งและกระป๋อง ไอ เอฟ ที่สองนะครับให้มีความแรงของสัญญาณสูงสุดนะครับ จากที่เราได้ทำการปรับ สัญญาณความถี่ ไอ เอฟ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการปรับแต่งภาค Local Oscillator นะครับให้สามารถนะครับมีความถี่ ตามที่เราต้องการได้นะครับก็คือความถี่ต่ำสุดและสูงสุดนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้ เครื่อง Spectrum Analyzer นะครับในการตรวจสอบนะครับก็ ให้นำสายสัญญาณนะครับของ Spectrum Analyzer มาจับที่ภาค Local Oscillator นะครับของเครื่องรับวิทยุนะครับจากนั้นก็ทำการกำหนดนะครับ marker หนึ่งนะครับ marker ที่หนึ่ง นะครับให้ มีความถี่นะครับ ให้ไปจับอยู่ที่ความถี่ เก้าร้อยเก้าสิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ marker ที่สองนะครับให้ไปจับอยู่ที่ความถี่ สองพันหกสิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับผม จากนั้นเราก็ทำการตรวจสอบนะครับ ว่าเครื่องรับวิทยุเรานั้นสามารถที่จะ ใช้งานได้ตั้งแต่ย่านต่ำสุดที่ตามที่เราต้องการถึงสูงสุดได้หรือเปล่านะครับ ก็ทำการหมุนลองดู ดูที่หน้าเครื่องสเปกตรัมนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับเครื่องรับวิทยุเครื่องนี้นะครับสามารถที่จะทำงานนะครับได้ตั้งแต่ย่านต่ำต่ำสุดจนถึงสูงสุดนะครับตามที่เราต้องการได้นะฮะ ครับจากที่เราได้ทำการปรับแต่งเครื่องรับวิทยุระบบ เอ เอ็ม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะได้มาทำการทดสอบนะครับเครื่องรับของเราที่เราได้ทำการปรับแต่งมานั้นว่าจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราต้องต่อสายอากาศให้กับเครื่องรับวิทยุของเรานะครับ ต่อมานะครับทำการเปิดเครื่องครับ
บางทีเราบอกตรงๆเลยเจ้าหน้าที่เขาไม่เชื่อหรอกครับว่ามีจดหมายอย่างนี้ ผม
เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสถานีดูนะครับว่าเครื่องรับของเราจะสามารถเปลี่ยนสถานีได้หรือเปล่า
พร้อมที่จะจ่ายค่ารถหรือว่าค่าเครื่องบินให้
อ่าเครื่องรับของเราก็สามารถใช้งานได้นะครับผมอ่าตามที่เราต้องการนะครับผม
ค่ะสำหรับเครื่องรับวิทยุระบบ AM ประเภทหลอดสุญญากาศนี้นะคะ จะมีความไวในการรับต่ำกว่าประเภททรานซิสเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่ต้องใส่สายอากาศให้มันนะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ขอบคุณไปยังพี่สมจิตหรือพี่เกตตี้นะคะ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์หลอดสุญญากาศให้พวกเรามาจัดทำเครื่องรับวิทยุระบบ AM ชนิดหลอดสุญญากาศนี้ขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราจะขาดคนคนนี้ไปไม่ได้เลยนั่นก็คือต้องขอขอบคุณไปยังผู้ช่วยศาสตราจารย์ Somjai Arayawat นะคะ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในการใช้เครื่องมือ อีกทั้งยังคอยเป็นที่ปรึกษาและคอยให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆ จนเสร็จสิ้นตลอดกระบวนการทำอีกด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn.